เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมมอเตอร์กระจกไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ ของคันนี้ก็คือว่าน้ำฝนเข้าไปในมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับทำให้ เป็นสนิมนะครับ ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแก้ไขกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขนะครับ มอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับ อันนี้คือว่า มันไม่หมุนนะครับ เราป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะมาดูนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ต้นเหตุที่ทำให้มอเตอร์หมุนไม่ได้นะครับ อันนี้คือสนิมนะครับ สนิมเกาะทุ่นอาร์เมเจอร์เต็มเลยนะครับ แล้วก็เกาะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ เกาะอยู่ด้านในแม่เหล็กเต็มเลยนะครับ แบบนี้ มันจะหมุนไม่ได้แน่นอนนะครับ ป้อนไฟเข้าไปก็หมุนไม่ได้นะครับ ส่วนแปรงถ่านตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ แปรงถ่านดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปดูซิว่ามันจะหมุนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
ทีนี้เราก็จะใช้ตะไบในการขัดสนิมออกนะครับ สนิมที่เกาะอยู่เนี่ย มันไม่เรียบนะครับ มันก็เลยทำให้ทุ่นอาร์เมเจอร์หมุนไม่สะดวกนะครับ เราก็จะขัดให้เรียบนะครับ ต้องระวังขดลวดด้วยนะครับ อย่าให้โดนขดลวดนะครับ ส่วนด้านนี้มันจะเป็น แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กสองฝั่งนะครับ มันก็จะมีสนิมเกาะอยู่ แล้วก็ขัดสนิมออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะใช้ลมเป่าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะครับ
นี่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เลยขัดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีสนิม แปรงถ่านก็ดีอยู่นะครับ สองข้างนะครับ ดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนที่ดำๆตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเทอร์โมสตัทนะครับ มันทำหน้าที่ในการตัดนะครับ กรณีที่เราเปิดสวิตช์ ค้างไว้นะครับ แล้วมอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะตัดนะตัดมอเตอร์นะครับ เองโดยอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ผมแกะมาให้ดูแล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับชุดเทอร์โมสตัทนะครับ เวลาที่ มันร้อนนะครับ เวลาที่เปิดสวิตช์ไว้นะครับ มอเตอร์แล้วมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ตัวนี้มันก็จะร้อนนะครับ พอร้อนแล้วมันหน้าสัมผัสตัวนี้มันจะแยกออกจากกันเองนะครับ มอเตอร์จะหยุดทำงานเองนะครับ ตัวนี้ มันเป็นตัวป้องกันมอเตอร์นะครับ ไม่ให้มอเตอร์เสีย เอาละเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เราจะทาจาระบีสักหน่อยนึง ทาจาระบี แปลงถ่านอันนี้มันประกอบง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมันไม่มีอะไร ซับซ้อนเหมือนกับมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้มันประกอบง่ายอยู่ นี่ครับประกอบแค่นี้เองนะครับ อันนี้ทาจระบีหน่อย สวมเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องใช้มือในการหมุน นะครับ ต้องใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ เกียร์ก็ดีอยู่นะครับเกียร์ดีอยู่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ฝั่งนี้เข้าไป โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะหมุนได้หรือเปล่า เอาละเดี๋ยวเรามาเทสดู หมุนได้อยู่นะครับเพื่อน ดูตรงนี้นะครับ โอเค สลับขั้วนะครับ อันนี้หมุนขวา อันนี้หมุนซ้ายนะครับ โอเคเลย มอเตอร์ไม่ร้อนนะครับมอเตอร์ไม่ร้อนนี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่า มอเตอร์ไฟฟ้าเรานะครับมอเตอร์กระจกไฟฟ้าเราใช้ไม่ได้นะครับก็ลอง ถอดมาทำความสะอาดดูนะครับ